คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาป่าข้าวและบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ช่วงนี้เป็นบรรยากาศประมาณ ห้าโมงแลงกว่า ปลายฝนต้นหนาว ดวงอาทิตย์กับสิตกเร็วกว่าปกติเนาะ แล้วก็ ผิวเราก็จะเย็นสบาย ให้ เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ตรงไปด้านนี้ ด้านนี้ก็สิไป ตลาดห้วยทับทันและถนนสองสองหกจ้า หันไปทางด้านนี้ก็จะเป็น ทุ่งข้าวขาวหอมมะลิ จากบ้านหนองแคนไปบ้านหนองสมอน แล้วก็ลำห้วยทับทัน แล้วก็สำโรงทาบพี่น้องนู่นทางนู้นสิเป็นสำโรงทาบ บ้านหนองสมอนเนาะ อันนี้ก็ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่านะคะ ไม่ใช่สิบแปดเด้อนี่เนาะ ไหน capture หน้าจอภาพนี้ก่อนนิดนึง ทำไมมันสวยอย่างงี้ คืองามกระเดียกกระดอแท้ อือหือ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆพา เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศไกลๆในร้านเสริมสวยพี่สุธานี่แหละจ้า พอดีตัดผมเสร็จปุ๊บ กะว่าจะถ่ายบรรยากาศดวงอาทิตย์ตกดินน่ะ หลายมือแล้วบ่ได้ถ่ายจักเทื่อพี่น้อง ปกติก็ว่าจะไปตรงทุ่งที่เคยถ่ายให้ดูเนาะ แต่ปรากฏว่าใกล้ๆ เอ่อ ใกล้ๆร้านเจ้าของนี่ก็ วิวสวย
นะครับ
เบิ่งเบิ่ง
นะครับตักลากไส้กี่บาทครับ
ว้าย เธอทำได้หรอ ผมสั้นอยู่นะคะคุณลูก
ถามไม่เยอะกี่บาท
อ๋อ ถ้าจะตัดหรอ
ตักลากใส่
ผู้ใดสิตัด เธอบอกสิตัด
ผม กี่บาท
เธอบ่มีหลากไส้อ่ะ
เดี๋ยวผมถามไม่เยอะให้ผมผมยามก่อน
ห้า ห้าสิบบาท เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้ว
โอ้ ยโอ้ยห้าสิบบาท
จ้า <laughs> มาทำสวยอย่างงี้ เพื่อนๆเห็นบอนั่น อีตะเวนตกดินจ้า อีตะเวนตกดินแล้ว บรรยากาศเป็นตากินหมูกระทะ บรรยากาศเป็นตาเอ่อเอ่อกินหมูกระทะเนาะเขาว่า กินหมูกระทะแล้วก็ หมูกระทะแต่ทำไมต้องใส่อีกุ้งเนาะกับกระปูฮะ มันก็ไม่เป็นหมูกระทะนะ แถวบ้านมากมากเลย อันปลาหมึกกรอบอะพี่น้องเอาไปใส่น้ำมันแห้งใหญ่อะหนวดก็ใหญ่ เนื้อมันก็เป็นตะกิน เดี๋ยวสิพา เพื่อนๆเดินดูบรรยากาศต่อไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณยี่สิบสี่องศาถึงยี่สิบสามองศา หันไปทางผีกะสิเป็นร้านตัดผมอยู่นี่แหละพี่น้อง ย่างไปกะ ย่านเหยียบขี้หมาอยู่เด้อค่ะเบิ่งสำรวจก่อนเหยียบขี้หมาบ่ โอ้บ่มีเนาะข่อยย่านอยู่ ย่านเหยียบขี้หมา อันนี้เราเดินข้างทางไม่มีรถนะคะนี่เห็นบ่ ทางย่างของคน กับทางขับรถมันก็คนละหมองกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณในความห่วงใยทุกๆคนจ้า โอ้ยข่าวสวยแห้งพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ ป้าดป้าได้นี่ ข้างล่างยังมีน้ำเยอะอยู่เลยนะ ข้าวหอมมะลิพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็สิได้เห็นหญ้าหางกระหลอกเนาะขึ้นเต็มทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม สวยมาก เห็นบ่ พอถึงนี่ปุ๊บ นี่ เบิ่ง ป้าดทุ่งนาป่าข้าว อลังการ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาว ท้องฟ้า ด้านทิศตะวันตก สวยมากจริงๆเลยอ่ะ บรรยากาศหมูกระทะซัดๆเลยกางเต็นท์นอนเนาะชมบรรยากาศแบบเนี้ยแล้วก็อะไรนะเทศกาลกินเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลกินเบียร์ฤดูหนาว ทำไมมันสวย อืม ค่ำแลงลงมา นกกาก็พากันกลับรังจ้า คนก็ทำงานเสร็จก็ กลับบ้านกันเนาะ ช่วงนี้ช่วงเย็นนะ ก็จะมีรถขวักไขว่เยอะหน่อยเพื่อนๆ คนไปทำงานต่างหมู่บ้านต่างอำเภอ หรือว่าทำงานอยู่ในตลาดก็ ขี่รถกลับบ้าน ช่วงเย็นแบบนี้กะ หม้องใดสิมีตลาดนัดเนาะ ตลาดคลองถม แล้วก็ขายอาหารเย็น เออ แล้วก็ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ ปาท่องโก๋ช่วงเย็นนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบเนี้ย เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวไทบ้านจะขี่รถไปซื้อปาท่องโก๋ ในตลาด แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ เพราะดูจากบรรยากาศแล้วน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย คงจะมีปิ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยเนาะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ สิบแปดนาฬิกานะ ตอนนี้จะเป็น วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี้ย ไทยบ้านจำไม่ได้เลยนะเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ เดือนตุลาคม เป็นช่วงหยุดยาวของข้าราชการเนาะ ก็ไป ท่องเที่ยวกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เบื่อกันหรือยัง บ่เบื่อดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันสวยมาก อืม ในหมู่บ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์มื้อนี้ตลาดนัดคลองถมบ้านนานวลเด้อจ้า ตรงข้ามกับปั๊มพีทีก็เปิดนะ เจ้าบ้านมาซื้อของหลายหลายเลยมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้นะ เกี่ยวข้าวเสร็จนะ ตอเฟืองตอพาง แพงกว่าข้าวอีกพี่น้อง เดี๋ยวนี้ฟางนะ มัดละเจ็ดสิบบาท บางทีก็มัดละร้อยอ่ะ สู้ราคาสุดฤทธิ์คนเลี้ยงวัว เพราะว่าน้ำท่วม เนาะ ฟางหญ้าก็เน่ากันหมด ต้นข้าวก็ตายอย่างเงี้ย ฟางก็ขึ้นราคา ใครมีรถแล้วก็มันนะขยันเขาก็ไปหารับซื้อฟางซื้อเฟืองมาขายต่อพี่น้อง อืม อืม ตลาดนัดคลองถม ในชุมชนอยู่ฝั่งด้านนี้